สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูกาลของเอื้องสายหลวงใต้นะครับ ผมก็จะทำคลิปเอื้องสายหลวงใต้จากแหล่งต่างๆให้ชมกันบ่อยนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากสายหลวงใต้แต่ละแหล่งป่านะครับ ก็จะมีความสวยเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกเลี้ยงเอื้องสายหลวงใต้นะครับ จะได้มีแนวทางในการสะสมนะครับ ซึ่งไม้แต่ละแหล่งนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับ เป็นเอื้องสายหลวงใต้จากป่าแท้นะครับ วันนี้นะครับก็ที่ผมจะพามาชมนะครับ เป็นเอื้องสายหลวงใต้จากแหล่งของเกาะในทะเลสาบสงขลานะครับ เป็นทะเลสาบสงขลาเกาะที่อยู่ในทะเลสาบด้านในนะครับ ไม้จากแหล่งนี้นะครับ เมื่อปี ห้าเก้าหกศูนย์ นะครับ ผมเคยได้มาแล้วนะครับ หากติดตามในเฟซของผมนะครับ ช่วงนั้นผมก็จะหาเอื้องสายหลวงใต้จากแหล่งต่างๆ มาแบ่งจำหน่ายอยู่นะครับ แหล่งนี้ผมเคยได้มานานแล้วนะครับ แต่ไม้ชุดนั้นนะครับ ก็แบ่งจำหน่ายให้กับลูกค้าไปหมดแล้วนะครับ บังเอิญปีที่แล้วผมได้กลับไปที่เกาะแห่งเดิมนะครับ ได้เก็บเอื้องสายหลวงใต้มา สี่ห้า กอนะครับ ปรากฏว่าดอกบานมาสวยมากๆเลยนะครับ ก็เมื่อวานที่ผมทำคลิปสั้นลงไปนะครับ เป็นปากม่วงเข้มๆกอนั้นมีลูกค้าชาวฟิลิปปินส์นะครับ รับไปดูแลต่อแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกอใหม่นะครับ ที่บานมาเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายลงคลิปนะครับกอนี้ก็จะมีลักษณะสีชมพูหวานๆเช่นเดียวกันนะครับ ปากก็จะเป็นสีม่วงสวยงามแบบนี้เลยครับ ดูเส้นนี้นะครับ ฟอร์มดอกจากไม้จุดนี้นะครับ ฟอร์มดอกสวยมากๆเลยนะครับ กลีบจะค่อนข้างกลมอ้วนแบบนี้เลยครับ ลมแรงเลยนะครับ ช่วงนี้ กลีบจะสวยงามแบบนี้นะครับ ที่สำคัญกลีบดอกจะเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ ไม้เกาะส่วนใหญ่นะครับ ที่ผมสะสมก็จะมีลักษณะสีชมพูและปากม่วงๆสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ ไม้เกาะนะครับ ในทะเลสาบสงขลาการเก็บนะครับ จะต้องนั่งเรือไปเก็บนะครับ เนื่องจากอยู่ห่างจากชายฝั่งไม่เยอะนะครับ แต่ก็ต้องนั่งเรือไปเก็บนะครับ ถึงจะสามารถนำเอื้องสายหลวงใต้ออกมาได้นะครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะครับ ยิ่งเวลาบานพร้อมกันแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ไม้เกาะนะครับ เช่นตัวที่ผมสะสมจะเป็นไม้เกาะจากสตูลนะครับ ก็จะมีลักษณะปากม่วงเช่นเดียวกันนะครับ เป็นความหลากหลายของเอื้องสายหลวงใต้นะครับสำหรับผู้ที่สะสมหามาสะสมจากหลายๆแหล่งนะครับ จะได้มีสายหลวงใต้สวยๆจากหลายแหล่งเปรียบเทียบลักษณะดอกกันนะครับ ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเอื้องสายหลวงใต้อีกเยอะเลยนะครับ ที่กำลังตูมดอกและเบ่งบานมานะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเขานะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปทยอยพามาชมนะครับ เพื่อเป็น ลักษณะที่สามารถบ่งบอกได้ถึงแหล่งนะครับ หลายๆต้นนะครับ ก็ร่วงโรยไปก็เยอะนะครับ ดูนะครับ อันนี้บานมาหลายวันแล้วนะครับ เป็นของพัทลุงนะครับ ดอกใหญ่เต็มฝ่ามือเลยนะครับ ก็บานกันมาร่วงโรยติดฝักก็มีนะครับ แมลงมาผสมก็จะติดฝักแบบนี้นะครับ ดูต้นนี้นะครับ ดอกใหญ่มากๆนะครับต้นนี้เป็นของจังหวัดพัทลุงนะครับ ของ ที่เป็นภูเขานะครับ ภูเขาสูงติดกับเทือกเขาบรรทัดนะครับ ลักษณะดอกก็จะเป็นดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะครับ ดูนะครับต้นนี้ดอกตูมมาเป็นร้อยดอกเลยนะครับ น่าจะใกล้บาน สองถึงสาม วันนี้แล้วนะครับ ดอกเยอะทุกกอเลยนะครับ ดูนะครับ ปีนี้เอื้องสายหลวงใต้นะครับ ค่อนข้างดอกดกมากๆเลยนะครับ จะพามาให้ชมดอกของต้นนี้นะครับ ดูดอกของต้นนี้นะครับ เป็นสีม่วงสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของจังหวัดพัทลุงเหมือนกันนะครับ เป็นตัวดอกสเปซนะครับ ขอบกลีบม่วงๆแบบนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ดอกดกช่อแน่นๆเลยครับ ดูนะครับ ดอกตูมของเขาเยอะเลยนะครับ สายหลวงใต้แต่ละแหล่งนะครับ ก็จะมีความสวยงามรูปทรงแตกต่างกันไปนะครับ สามารถ เลือกซื้อสะสมกันได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ต้องซื้อจากแหล่ง ที่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่า บางร้านนะครับ มีไม้ฟาร์มก็มา ปะปนนะครับ จะไม่ใช่ไม้ป่าแท้นะครับ ก่อนซื้อจะต้องศึกษานะครับ และหาซื้อจากร้านที่เชื่อถือได้นะครับ กล้วยไม้ก็จะมีคุณค่าทางใจนะครับ ส่วนใหญ่ไม้ที่ผมสะสมก็จะเป็นไม้ที่ผมหามาเองนะครับ ผมสะสมมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ มาชมเอื้องสายหลวงใต้สวยๆกัน หลายๆคลิปครับ ขอบคุณครับ